นี่คือกล้องอัจฉริยะที่สั่งงานด้วยเสียงง่ายๆ กล้องก็จะหมุนตามทันที Capture left Capture right Take selfie ในยุคที่อุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นทุกวัน และความปลอดภัยของรถเวลาจอดทิ้งไว้เป็นเรื่องน่ากังวล กล้องติดรถยนต์ธรรมดาอาจไม่เพียงพออีกต่อไป เราต้องการกล้องที่ล้ำกว่านั้น ที่จับภาพได้รอบทิศทางคมชัดระดับ โฟร์เค และดูแลรถของเราได้แม้จอดทิ้งไว้ และนี่คือกล้องติดรถยนต์ที่ผมเจอแล้ว
ตั้งแต่รีวิวกล้อง เจ็ดสิบmai Omni ทู เค ที่เคยชอบมาก ๆ ไปแล้ว วันนี้ได้มาลองรุ่นใหม่ เจ็ดสิบmai Dashcam โฟร์เค Omni เวอร์ชันอัปเกรด สเปคดีขึ้นกว่าเดิมอีก กล้องติดรถยนต์ที่หมุนถ่ายได้ สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทาง แต่เพิ่มความคมชัดเป็น โฟร์เค เจ๋งมาก ๆ เลยที่กล้องเนี่ยหมุนได้รอบตัว สามร้อยหกสิบ องศา ถ่ายทั้งด้านหน้า ด้านหลัง และด้านข้าง เวลาขับก็ถ่ายวิวสวย ๆ ได้ แต่ที่เด็ดกว่านั้น เวลาจอดรถกล้องจะหมุนตามคนที่เข้ามาใกล้แบบอัตโนมัติเลย และความต่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเซ็นเซอร์ Sony IMX หกเจ็ดแปด คู่กับเทคโนโลยี Starvis สอง ทำให้ภาพคมชัดระดับ โฟร์เค ที่ หกสิบ เฟรม per sec ช่วยให้จับภาพเคลื่อนไหวเร็วได้คมชัดกว่า แม้แต่ป้ายทะเบียนระยะไกลก็อ่านออกชัดเจนสำคัญมาก ๆ เวลาเกิดอุบัติเหตุนะ ที่ทึ่งมาก ๆ ก็คือเทคโนโลยี เจ็ดสิบmai Lumivision ที่ช่วยให้ภาพกลางคืนสว่างชัดเจน เห็นทุกรายละเอียดต่างจากกล้องทั่วไปลิบลับ แม้แต่ในที่มืดสลัว หรือที่จอดรถใต้ดินก็ยังเห็นทุกอย่างชัดเจน สายทำคอนเทนต์ก็ต้องชอบ สั่งงานด้วยเสียงได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็น shoot left shoot right หรือจะ take selfie กล้องก็หมุนตามทันที แถมยังมีผู้ช่วย เอ ไอ ที่ชื่อว่า MyX ก็ตอบโต้เราด้วยเสียงและอีโมจิน่ารักน่ารักขับรถไปด้วยกันแบบสนุกสุดๆ และยังเติมเต็มฟีเจอร์ให้ครบด้วย ซี จี Hardware Kit ที่ทำให้เชื่อมต่อดูภาพจากกล้องได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จอดรถทิ้งไว้ที่ไหน เปิดแอปเช็คได้แบบเรียลไทม์แถมเจ้า เอ ไอ เนี่ยยังแจ้งเตือนทันทีถ้ามีคนแปลกหน้าเข้าใกล้รถ และไม่แค่เพียงแค่บันทึกภาพ ยังช่วยขับขี่ปลอดภัยด้วยระบบ ADAS ที่เตือนเมื่อขับออกนอกเลน เตือนรถคันหน้าเคลื่อนที่
ตรวจพบรถด้านหน้าเคลื่อนที่
หรือเตือนเมื่อเข้าใกล้คนริมถนน
ระมัดระวังคนเดินถนน
ก็ช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้ดีมากๆ
กล้อง เจ็ดสิบmai โฟร์เค Omni ตัวเนี้ยเหมาะมากกับคนเดินทางบ่อยๆ ได้ทั้งความปลอดภัยและถูกใจสายทำคอนเทนต์ คุณภาพระดับ high-end ที่แตกต่างจากกล้องทั่วไปอย่างชัดเจน
ฟีเจอร์ล้ำๆที่บอกมาทั้งหมดเนี่ย ผมก็คิดว่ามันก็ครบและเจ๋งที่สุดในบรรดากล้องที่ผมรีวิวมาทั้งหมดแล้วนะ แต่ถ้าทุกคนคิดว่ากล้องติดรถยนต์ตัวเนี้ยควรจะมีหรือทำอะไรได้มากกว่านี้อีกบ้างเนี่ย คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ